สวัสดีครับวันนี้เรามาศึกษาพระของหลวงปู่ดู่กัน ซึ่งเป็น พระที่ถอดพิมพ์มาจากยันดวงหลังยันดวง เป็นพระเนื้อผงเรามาดูเรามาศึกษากันซึ่งองค์นี้ก็มองอย่างนี้ว่า ถ้าเราดูธรรมชาติความน่าจะเป็นก็คือเป็นพระแท้ ผมจะหาพระแบบนั้นมาดูเพราะตอนนี้พระแบบนี้ สำหรับพระหลวงปู่ดู่จะมีปัญหาโดนตีเก๊กันจากสายตรงจากกรรมการที่ประกวดพระอย่างนี้ละหลักพระหรืออะไรซึ่งพระผมหลายๆองค์ขายไปก็โดน ตีเก๊กลับมาผมก็เลยเอาพระที่ผมสะสมคัดพระถือว่า ถ้าเราดูว่าธรรมชาติเราดูธรรมชาติของพระแท้ ก็ ไม่น่าจะเป็นพระเก๊อย่างนี้เรามาดูเรามาศึกษากันอย่างนี้ ถือว่าเป็นพระมองอย่างนี้องค์นี้ เป็นพระที่ถอดมาจากยันดวงซึ่งสภาพอย่างนี้ ตามความคิดของผมก็คือเป็นพระธาตุอีกประเภทหนึ่งของ หลวงปู่ดู่วัดสแก เรามาดูพระธาตุกำลังจะขึ้น แต่องค์นี้ที่ผมมองเอามาให้ดู มาให้พิจารณาก็คือ พระที่แม่พิมพ์เสียรูป เรามาดู ตรงคางหลวงปู่ จะเป็นพระที่ เสียรูปที่แม่พิมพ์ยางพารายืด ออกมาอย่างนี้ ถ้าเราดูจะเสียรูปถ้าเรามองอย่างนี้ว่า พระเก๊ที่ทำเก๊มาคงไม่เอาพระที่เสียรูปมาทำพระเก๊เอามาหลอกมาขายกันอย่างนี้เอามาหลอกขายเป็นพระเก๊ ซึ่งพระพวกนี้เหมือนกับองค์ที่แล้ว ชุดก่อนก็เป็นซ่อมแม่พิมพ์อย่างนี้ผมเอามาให้ดูมาศึกษาว่าเรียนรู้ด้วยกัน เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสแก พิมพ์ ถอดพิมพ์ยันดวง เรามาดูอย่างนี้ เป็นการเสียรูปของ แม่พิมพ์ยางพาราที่เสียรูปที่มองในแง่ว่าถ้ามองในแง่ของชาวบ้านเขาบอกว่าคลาก เป็นพระที่เสียรูปเรามองในแง่ว่าถ้าเรามองในแง่ธรรมชาติก็คือพระเก๊คงไม่มีหรอกที่ เอาทำแกะออกมาเสียรูปแล้วเอามาทำอย่างนี้ ผมเอามาดูด้านหลังลักษณะด้านหลัง เราก็ดูลักษณะของ เนื้อหามวลสารต่างๆของพระอย่างนี้เรามาดูเรามาศึกษาด้านหลังก็มองในแง่ว่าที่เขามองในแง่เป็นเอกลักษณ์พระของหลวงปู่ดู่วัดสแก หลังแบบหลัง แบบหน้าเต้าน้ำเต้าหู้หรือ ปูนซีเมนต์ที่ยังไม่ได้เกลี่ยอย่างนี้ ถือว่ามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกัน เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสแก พิมพ์ ถอดพิมพ์มาจากยันดวงอย่างนี้เรามาศึกษามาเรียนรู้ถือว่าเรียนรู้ด้วยกันพระพวกนี้ ผมเอาภาพที่ไม่สวยมาให้ดู เพื่อที่จะให้พิจารณาความแตกต่างสภาพธรรมชาติของพระของหลวงปู่ดู่วัดสแกว่าเป็นยังไงอย่างนี้ แม่พิมพ์เรามองอย่างนี้ว่า แม่พิมพ์ที่ผิดรูปที่เสียรูปแล้วถ้าเป็นพระเก๊ก็ไม่มีการคงไม่ทำออกมาหรอกอย่างนี้ หรือต่อไปก็ ต้องระวังเพราะพวกนี้เป็นมองในแง่ว่าเป็นจุดสังเกตในการซื้อพระของผมเพราะพระพวกนี้มองในแง่ว่าถ้าเราจะดูพิมพ์ดูอะไรก็ดูยากเหมือนกันแต่ถ้าเราดูลักษณะอย่างนี้ดูธรรมชาติของ พระธาตุ นี่เราก็สามารถซื้อได้ ดูธรรมชาติของการเสียรูปของแม่พิมพ์ที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าแม่พิมพ์เมื่อหยอดไปนานๆคราบ เราก็สามารถซื้อได้มองในแง่ว่าโอกาสเป็นพระแท้เยอะ ถ้าเราไม่แม่นพิมพ์เราก็ดูธรรมชาติ การดูการศึกษาพระของหลวงปู่ดู่วัดสแก นี่ถือว่าศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกัน เป็นการ ดูเป็นการศึกษาพระของหลวงปู่ดู่วัดสแกดู ธรรมชาติเนื้อหามวลสารเราก็สามารถไปดู ตั้งแต่เนื้อพระอย่างอื่นที่เราเรียนรู้จากพระที่อย่างนี้ เป็นพระที่เสียรูปอย่างนี้เราก็ซื้อได้ในราคาไม่แพงด้วย เรามาศึกษาเรียนรู้จากพระในราคาถูกๆนี่แหละก่อนที่จะไต่เต้าไปพระที่ราคาแพงจะเป็นพิมพ์ไหนก็ได้ เราศึกษามองในแง่ว่า พระของหลวงปู่ดู่วัดสแกมีหลายสภาพมีหลายราคา เราก็เรียนรู้จากพระที่ราคาไม่แพง ที่มองในแง่ธรรมชาติ ได้พึงพระพวกนี้ถ้าเรามองในแง่ว่าถ้าเราจะดูตำหนิดูพิมพ์ดูอะไรต่างๆก็ค่อนข้างจะดูยาก แต่ถ้าเรามองในแง่ดูธรรมชาติดูอะไรมาประกอบ เราก็สามารถซื้อได้ในราคาที่ไม่แพงอย่างนี้ เรามาดูและจำพวกนี้ไปเป็นตัวอย่างเอาไปหัดดูให้ขึ้นใจอย่างนี้บ่มเพาะศึกษาขึ้นใจว่าเป็นยังไงซึ่งพระพวกนี้ เป็นพระที่มองในแง่โดยส่วนตัวผมก็คือ ด้านหลังไม่มียันสแตมป์ ก็คือพระที่ท่านหลวงปู่แจก จะเป็นด้วยแจก หยิบมาจากพานหรือเช่ามาจากตู้ของวัด ขณะที่หลวงปู่ยังไม่ละสังขารซึ่งหลังจากหลวงปู่ละสังขารไปแล้วก็จะมี ยันตาตรงจักรเราเล่นพระในเชิงอนุรักษ์ในเล่นพุทธคุณ ก็มองในแง่ว่า โดยส่วนตัวผมให้ราคาพระที่ไม่มีแบบนี้ มากกว่าพระที่มีสแตมป์ เราดู ผมถึงเก็บพระพวกนี้เป็นมองในแง่ว่าเป็นพระที่หลวงปู่แจก เราอนุมานไปอย่างนั้นแต่ ถ้าในแง่ความเป็นจริงอาจจะ หยิบมา จากผ่านขณะไปนั่งปฏิบัติธรรมเพราะ คนไปนั่งปฏิบัติธรรมตามที่ผมเคยคุยก็คือพระจะวางอยู่ที่พานคนไหนไปก็หยิบไปปฏิบัติกรรมนั่งสมาธิเมื่อนั่งสมาธิเสร็จ ก็พระมาคืน หรือคนไหนอยากได้ก็หยิบกลับไปก็มี ซึ่งพระหลวงปู่ดูก็คือตามที่เคยพูด คนไหนไม่หยิบ กลับหลวงปู่จะแจก บางครั้งท่านก็แจกเหมือนที่ผมเคยคุยกับคนที่ได้รับแจกจากมือหลวงปู่ท่านก็บอกข้าให้แกนั่งพระไม่ติดมือ แสดงว่าหลวงปู่ก็ดูอยู่ มีคนไหนหยิบพระกลับไปหรืออะไรอย่างนี้ เรามองอย่างนั้น หรือคนไปไหว้พระมีการแนะนำกัน เช่าพระจากตู้ก่อนนะเวลาไหว้กราบหลวงปู่จะได้เอาพระให้หลวงปู่ปลุกเสกก่อนด้วยอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้ก็มี หรือขอพระหลวงปู่เมื่อท่านพิจารณาแล้วคนนี้ ท่านไม่ให้ผมอย่างนี้ ก็คือจะให้พวกนี้ ก็มีเราก็มีด้วยเหตุผล3ปัจจัย เราดูโดยส่วนมากก็เราก็อนุมานเป็นพระที่ไม่มียัน แสดงว่าเป็นพระที่ท่านหลวงปู่แจกอย่างนี้เราอนุมานไปอย่างนั้นผมถึงเก็บพระพวกนี้เยอะแต่ตอนนี้ก็มีปัญหา พิมพ์ไม่ใช่เนื้อไม่ใช่ เนื้อใช่พิมพ์ใช่หลวงปู่ไม่ปลุกเสกจะมีการพูดอย่างนี้ แต่เรามองในแง่ว่าเราดูพระพวกนั้นปลุกเสกไม่ปลุกเสกเราไม่รู้หรอก เนื้อใช่ พิมพ์ใช่ หรือเอกลักษณ์หรืออะไรใช่ เราก็มองอันนี้มานเป็นพระแท้ เราไม่มองในแง่ว่า เอาไปเช็คพุทธคุณหรืออะไรเราไม่มองในงั้นเรามองในแง่วิทยาศาสตร์ พอเราเล่นพระของหลวงปู่ดูอย่างนี้